สวัสดีครับผมแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE เลยกันนะครับอ่าวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับ ใครที่เพิ่งเคยใช้ VALETON GP สองร้อย เลยกันนะครับ ก็ดูได้เลยนะครับ อันนี้ผมเอามือถืออยู่นะครับนะก็อาจจะสั่นนิดนึงต้องขออภัยกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เปิดเครื่องนะครับ เสียบหม้อแปลงนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องกดปึ๊บนี่นะครับ ก็จะรอเขาโหลดแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับอ่านี่เลยครับ ใครที่ซื้อกับผมแล้วนะครับ ก็จะเห็นแบบนี้เลยก็คือ JBF นะครับ ก็คือเป็นชื่อผมเอง JUMBOH GUITAR FIRE ก็คือจะลงเสียงที่ผมแต่งเพิ่มให้นะครับนะเพียบเลยนะครับ เป็นโอ้โหหลายเสียงมากๆนะครับนะฮะผมก็จะตั้งเป็นระบบ preset ไว้นะครับ ข้างล่างเนี่ยจะเป็น preset นะครับอ่านะครับก็จะเป็นนี่เลยตามนี้เลยก็คือ A B C ตามชื่อเลยก็เป็น Solo Distortion เป็นอะไรพวกนี้แล้วกันนะครับนะก็อ่าส่วนข้างบนนะครับก็จะเป็นตัว control ซึ่งเอาไว้เปิดปิดพวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราสามารถตั้งได้อีกนะครับ พวกเอ่ออะไรนะ ผมขออนุญาตนะอ่า โอ ดี เอส ดี นะโหช่วงนี้ทำงานเยอะสมองช้า <laughs> โอ ดี เอส ดี เนี่ยหรือว่าเป็นพวกอ่า compressor อะไรพวกนี้นะครับแหมหรือว่า gain อะไรพวกนี้นะครับนะก็สามารถที่จะเปิดปิดเขาได้นะครับเวลา tuner นะครับก็กดนี่เลยครับ นี่เขาจะเขียนว่าอย่างนี้นะครับ tuner ก็คือนี่เลยเห็นไหมครับอ่านะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนเราจะแก้ไขอะไรนะครับ เราก็ไปที่นี่ได้เลยนะครับอ่าสมมุติว่าจะแก้ไขเป็นหัวแอมนะครับ ก็กดเข้าไปที่แอมนี่พอกดอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็เข้ามาแก้ไขได้เลยนี่เห็นไหมครับอ่ามันจะมีสองปุ่มตรงนี้นะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ ให้กดตรงนี้ครับพารานะครับ อ่านว่าพาราได้บอกเออเนี่ยนะครับ แล้วก็หมุนเอาได้เลยตรงนี้ได้เลยเห็นไหมครับอ่าหมุนได้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บสมมุติว่าเราจะ save เราก็กด save ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมขอไม่ save นะ เพราะว่าเพราะว่ามันอันนี้กดออกก่อน เดี๋ยวโปรแกรมผมจะรวน <laughs> โปรแกรมผมจะ hang ไม่ให้อ่ะลองกด save ให้ดูก็ได้อ่ะลองกด save อ่ะ save นี้หนึ่งครั้งสองครั้งเปลี่ยนชื่อหรือเปล่า ถ้าไม่เปลี่ยนชื่อก็ save ไป กดประมาณสามครั้งนะครับนะครับอ่ากดประมาณสามครั้งนะครับอ่ะส่วนไอ้พาราเนี่ยนะครับนะมันก็จะหมุนเป็น preset ได้อีกนะครับนะครับอ่าที่ผมตั้งไว้ก็มีเพียบเลยตั้งแต่อันที่ยี่สิบหกเลยครับนะอ่าอันที่ยี่สิบหกก็มีเสียงอะไรบ้างเอ่ยเสียง clean chorus นะครับนี่ตามชื่อเลยเสียง clean นะครับเสียง rhythm แล้วก็เสียงโซโล่ประมาณนี้เลยนะครับอ่านี่เลยนะครับส่วนข้างบนเนี่ยเราจะเปลี่ยนก็ได้นะแล้วแต่เราว่าเราจะเอาเป็น blank หรือเป็นอะไรเราก็ไปเปลี่ยนข้างในได้นะครับอันนี้คือการใช้งานแบบหลักๆคร่าวๆส่วน master ก็เปิดไว้ประมาณกลางๆก็ได้หรือแล้วแต่นะครับนะใครที่ซื้อกับผมไปก็จะต่อ เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ยนะครับเข้าไปยังมิกเซอร์ได้เลยนะครับอ่านี่เลยนะครับส่วนอื่นๆก็ ปรับได้เลย สมมติว่าคุณอยากจะได้ อี คิว เพิ่มอะไรเงี้ย คุณก็กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหม อี คิว เท่าไหร่ยังไงนี่กดนี่ตัวนี้มันจะกดได้เห็นไหมครับ อ่าจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานั่นเองประมาณนั้นนะครับ คุณก็คัดอีกทีก็ได้นะครับเนี่ยการทำงานหลักๆก็มีแค่นี้จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าปรับในคอมก็จะง่ายกว่านะครับอ่าปรับในคอมง่ายกว่า แต่ว่าผมนะครับใครที่ซื้อกับผมก็จะมีไฟล์แบบนี้เนี่ยไฟล์เสียงแบบเนี้ยที่ผมตั้งให้นะครับพิเศษเนี่ย เรียบร้อยแล้ว คือคุณไปถึงคุณมีหน้าที่เปิดเล่นเลยอะนะครับนะไม่ต้องไปมัวตั้งโน่นนี่นั่นไปถามในกลุ่มไปถามใน YouTube กว่าจะหาคำตอบเจอโอ้โหคุณไม่มีเวลาตั้งขนาดนั้นนะครับใครที่ซื้อกับผมลงไฟล์เสียงให้พร้อมเล่นเปิดปุ๊บคุณมีหน้าที่เล่นอย่างเดียว นะเหมือนคนขับรถ บี เอ็ม รถเบนซ์คุณมีหน้าที่ขับกับคุณมีหน้าที่จ่ายตังค์อย่างเดียวการซ่อมบำรุงหรืออะไรเดี๋ยวเขาจัดการให้เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเลยระดับพรีเมียมเลยนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยเราซื้อไปเราจะต้องไป set up ไปอะไรอย่างเงี้ยมันบางทีนะครับคนเซตเป็นก็ดีไปแต่ถ้าคนเซตไม่เป็นเนี่ยนะครับโอ้โหผมบอกได้เลยขายทิ้งกันเพียบนะครับเพราะว่าอะไรมันค่อนข้างจะยากนิดนึงสำหรับมือใหม่ไงถูกไหมถ้ามือเก่าๆเก่าๆแล้วเนี่ยโอ้สบายอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามือใหม่ๆเนี่ยโอ้ไม่ไม่รู้อะไรเลยพี่ปรับยังไงคือคือเขาสามารถจะปรับได้เราต้องเข้าใจก่อนแล้วเนี่ยเขาสามารถจะปรับแอมป์นะปรับได้แต่เสียงที่มันจะได้เนี่ยแหละอันนี้สำคัญที่สุดเสียงที่มันจะได้หรือเปล่าเนี่ยแหละอันนี้สำคัญ นะครับ เสียงที่มันจะได้ไม่รู้ว่ามันจะได้เสียงที่เขาต้องการหรือเปล่าอันเนี้ย นะครับเป็นสิ่งที่มืออาชีพต้องมอบให้เขานะครับอย่างร้านJUMBOH GUITAR FIREก็มอบให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับอ่าคุณไปถึงคุณเปิดเล่นได้เลยนะครับสบายใจแล้วได้ของชัวร์มีของรีวิวแบบเนี้ยเห็นเห็นกันแบบเนี้ยนะครับนะอ่าขออนุญาต นี่ของจริงแน่นอนนะไม่ต้องห่วงครับผมไปแน่นเป็นกลุ่มนี่กำลังแพ็คของเลยนะครับอันนี้รีวิวให้น้องเขาก่อนนะตัวนี้กำลังส่งของให้น้องคือรีวิวให้ดูเลยนะว่าแปลงผมได้มาแบบนี้นะครับนะอ่าก็แบบนี้ให้เลยนะกันนะครับนะใช้งานได้ปกติเปิดกันให้ดูเลยนะครับไม่มีรวนไม่มีแห้งใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะใช้งานได้ปกติจัดไปครับผมยินดีต้อนรับครับใครที่ส่งมา set up หรือซื้อขายแลกเปลี่ยนแลก turn กีตาร์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ปินกีตาร์นะครับอะไรก็แล้วแต่สายกีตงกีตาร์อะไรพวกนี้นะครับก็ได้หมดเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยร้านอยู่รังสิต นะครับทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะครับนะอ่ะโอเคจัดไปครับ